ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับหมอดูราหูอีกเช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับก็หวังว่าคงจะสบายกันดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นลัคนาราศีมีนนะครับหรือถ้าใครไม่ทราบลัคนาก็ให้ดูที่ราศีก็ได้นะครับ คนที่เกิดราศีมีนก็จะเป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่16มีนาคมถึงวันที่15เมษายนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2565นะครับ ก็การดูของผมเนี่ยจะเป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างๆนะครับก็จะมีบางท่านที่ตรงบ้างบางท่านที่ไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านนะครับหรือว่าพื้นดวง ที่เกี่ยวกับวาสนาของท่านนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับทักษะจรด้วยนะครับทักษะประจำปีนะครับว่า ปีนี้อะไรเป็นเดชเป็นสีนะครับเป็นกาลกินีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะส่งผลกับดวงชะตาของท่านเช่นกันนะครับ ชาวราศีมีนนะครับก็เป็นคนธาตุน้ำนะครับชาวราศีนี้เนี่ยเขาว่ากันว่านะครับเป็นราศีแห่งความเป็นจอมคนนะครับเพราะว่าเขามีความเป็นอัจฉริยะกว่าราศีใดๆเขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ยมักจะมีลักษณะนิสัยเป็นคนสองบุคลิกสองอารมณ์นะครับบางครั้งก็ดูสุขุมเยือกเย็นนะครับ แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวแต่ในบางครั้งก็อาจจะดูร้อนละอุเป็นไฟได้ง่ายเหมือนกัน เขามักจะมีสติปัญญาที่เป็นเลิศ เป็นคนที่ดูมีบารมี เป็นราศีแห่งความละมุนละไมชอบเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นนะครับคนรอบข้างชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ แต่ว่าอารมณ์ของคนราศีมีนเนี่ยก็จะเป็นคนที่อ่อนไหวนะครับหงุดหงิดได้ง่ายนะครับ ก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ไม่นานนะครับเป็นคนที่แบบ ต้องคอยแบบเอาใจยากอยู่นิดนึงเหมือนกันนะต้องคอยเอาอกเอาใจคอยตามเอาใจนะครับเป็นคนเอาใจยากอยู่พอสมควร อันนี้ก็คือลักษณะนิสัยของคนราศีมีนนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับการงานของชาวราศีมีนเนี่ยก็จะเป็นยังไงนะครับก็มารับฟังกันนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับอันนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ การงานเนี่ยก็ออกมาในรูปของความสำเร็จที่ดีงามนะครับ มีความสำเร็จที่งดงามรอท่านอยู่นะครับซึ่งความสำเร็จที่งดงามนั้นนะครับก็มาจากงานที่เข้าเยอะมากในช่วงนี้นะครับงานเข้ากันจนแบบหัวกระไดไม่แห้งกันเลยทีเดียวนะครับ จะมีมิตรแต่ว่าถึงแม้ว่างานจะเยอะยังไงก็ตามนะครับก็จะมี ญาติสนิทมิตรสหายเข้ามาช่วยขั้นนะครับ คอย support ท่านคอยให้คำแนะนำท่านนะครับทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านไม่โดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ ในเดือนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า มีเพื่อนเข้ามาช่วยเยอะก็จะได้มีโอกาสทำงานเป็นทีมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่ของการงานนะครับ เนื่องมาจากว่า งานที่ท่านทำเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาในรูปทรงที่ดีเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ หัวหน้าเนี่ยยอมรับในผลงานของท่านนะครับ ทุกปัญหานะครับท่านก็สามารถคลี่คลายได้ เป็นอย่างดีนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ หัวหน้าเนี่ยยังคงไม่ให้คุณตรงๆกับท่านนะครับ หัวหน้าเขาแอบมองท่านอยู่ห่างๆนะครับ ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ก็คอยสนับสนุนอยู่ห่างๆนะครับ คาดว่าประมาณเดือนเมษาหัวหน้าจะออกบทบาทนะครับ จะออกมา ทำหน้าที่ของหัวหน้าที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยแน่นอนกับหัวหน้านะ เอาแน่นอนเอานอนไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินในเดือนนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับ มีแนวโน้มที่ดีจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับ แต่ว่าการที่จะได้เงินก้อนใหญ่นั้นไม่ได้ง่ายมาแบบง่ายๆนะครับ ก็จะได้มาแบบ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความพยายามนะครับ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็การเงินค่อนข้างจะออกมาในรูปทรงที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ ส่วนครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ย การเงินเนี่ยก็จะมีลาภฟลุกๆเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็เป็นลาภฟลุกๆที่ต้องมาจากความพยายามเป็นจุดเริ่มต้นก่อนเสมอนะครับ มันถึงจะได้มานะครับ ซึ่งจะเป็นเงินที่แบบก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่การลงทุนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ก็ใครที่คาดหวังว่าจะลงทุนนู่นนี่นั่นก็สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องใช้ความพยายามใช้ความเพียรเนาะ มันจะไม่ได้มาง่ายๆแบบโชคช่วยสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าโชคก็ยังเข้าข้างท่านอยู่แหละนะครับ แต่ต้องเริ่มก่อนนะ เริ่มก่อนอย่าอยู่เฉยๆจะไม่ได้อะไรนะครับ ต้องเริ่มก่อน เริ่มจาก ตัวเราก่อนนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ สำหรับคนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะครับ ได้สมหวังกับความรักนะครับ ได้เจอเขาเรียกว่ามิตรต่างเพศนะครับ ได้พบเจอคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่าเป็นดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับ เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ หรือว่าเข้ามาให้คำแนะนำกับท่านนะครับ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานะครับ กันนิดกันหน่อยนะครับ เกิดความขัดแย้งในเรื่องของเก่าๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากมีความขัดแย้งก็อย่าเอาเรื่องเก่าขุดขึ้นมาเล่าใหม่นะครับ มันจะเจ็บช้ำช้ำชอกนะครับ หรือถ้าไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดนะครับ ก็จะมี การ เรียกว่าอะไรการทะเลาะแบบเบาๆนะครับ ความขัดแย้งแบบเบาๆในเรื่องของการเงินนะครับ หรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายในชีวิตในแต่ละวันนะครับ ก็อาจจะทำให้ เกิดความไม่ชัดเจน เกิดความไม่เข้าใจกันได้นะครับ ฉะนั้นแล้วทำอะไรเนี่ยก็พยายาม ซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับ เอาเงินไปใช้อะไรก็ รายงานกันไปนะครับ เรา อย่าไปกลัวนะครับ ก็ รายงานกันไป แล้วทุกอย่างมันก็จะออกมาในรูปทรงที่ดีนะครับก็จะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยก็ให้ระวังในเรื่องของระบบเลือดลมความดันโลหิตนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของอาการของ แขนชามือชาได้นะครับ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นห่วงนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนช่องของผมนะครับแล้วก็ถ้าหากมีคำถามเกี่ยวกับการดูดวงก็ติดต่อไปที่เพจหมอดูราหูได้นะครับทุกคำถามมีคำตอบให้ที่เพจหมอดูราหูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ